เองถึงหน้าบ้านเลยฮะ ยังไม่เจอเจ้าของเลย เจ้าของเอารถไปจอด คู่ปืนใบสีเดหมูนะ แล้วก็เฟือง สวัสดีครับ อู่ noibangna ครับ
มีเข้าเชื้อ เชื่อป่ะ
คัดคัดคัดไม่เหมือนเดิม คัดคัดคัด
มันจะ เปลี่ยนถ่ายจากรุ่น
ลืมตาด้วยลืมตาด้วย
รุ่น ถึงรุ่น
คัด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 
มันจะเปลี่ยน
คัดคัด ยางชุดนี้นะฮะได้มาหมื่นเดียวเองทั้งล้อทั้งยางนะใช้สุดคุ้มอะครับ แล้วก็ ไม่รู้จะเปลี่ยนเป็นอะไรนะฮะเราก็มีไอดอลของเราอยู่นะยางสี่สิบ Maxxis แล้วก็ได้มาจนได้นะครับแต่กระบวนการเปลี่ยนแปลงเนี่ย โอ้เหนื่อยนะฮะต้องมีคานใหม่นะครับเผาข้างต้องใหญ่นะฮะเพื่อที่จะรองรับกับยางสี่สิบให้ได้นะ TJ ครับดาน่าสี่สี่ คานเท่ากับซาฟารีนะนิสสันซาฟารีคันไอดอลของผมแล้วก็มี ที เจ มาเยี่ยมนะก็ได้เช็คว่าเออจริงๆนะสี่สี่จริงๆนะ เฟืองเดิมนี่แย่แล้วครับต้องแบบผ้าโพกพันผ้าพันแผลกันเลยทีเดียวนะไปดูขั้นตอนการทำกันครับ ดาน่าสี่สี่ครับ ห้าหนึ่งสาม ratio four forty inch high นะครับ Maxxis สี่สิบนิ้วนะครับ เริ่มบรรเลงฮะ เริ่มที่คันนี้เลยนะครับแทนไอ้สองร้อยเลยพอสองร้อยเขาเป็นสีเทาไงแล้วติดที่ประตูอ่ะมันก็จะกลืนนะครับ คันนี้ติดกระจกนะ ตำนานคันต่อไปแน่นอนนะครับ เราต้องสร้างตำนานให้คนรุ่นหลังนะรุ่นเราแล้ว นี่เริ่มผมเริ่มจากคำว่าจี๊ปเลยนะ เองถึงหน้าบ้านเลยฮะ มีอะไรบ้างไม่รู้ เปิดดูก่อนนะ ยังไม่เจอเจ้าของเลย เจ้าของเอารถไปจอด ลูกปืนนะเห็นก่อนเลยลูกปืนใบสีด้วยหมูนะ แล้วก็เฟือง เฟืองกี่กล่อง เฟืองสองกล่อง อ๋อ เฟืองสองกล่องนะ แสดงว่าที่เห็นสามกล่องใน อ่า ใน Facebook นั้น สั่งมาเผื่อตัวเองด้วยแน่ๆเลยนะไปดูกัน ไปดูกัน อยู่ตรงไหนนะฮะอ๋อ นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น ยากเหมือนกันนะฮะ วาย เจ นะครับอ้อมาขอโทษ ที เจ หลังนะ มันเหมือนหน้าครับ ก็คือ <laughs> เป็นแผ่นชิม นะครับ ไม่ได้มี ที ซี ค ซี ซี ล็อกนะฮะ เพราะตรงนั้นเป็นลูกปืนเทเปอร์ แปดสี่หนึ่งครับ เป้งๆเลยครับ ติดอย่างแน่นๆเลยนะฮะ จากเทพปลา เทพเฟือง เทพบุ๋ง พอล้อจะโตขึ้นนะครับ ก็ต้องมีการบ้าน ล้อหลังต้องถอยหลังนะครับ ล้อหน้าจะเดินหน้าแน่นอน ต้องตัดปลายกันชนนะครับ ไอ้รอยบุ๋มตรงเนี้ย นะฮะ วางแบตอะไรพวกเนี้ย โดนแน่นอนนะครับ ทุบรอได้เลยนะฮะ ก็ใช้เป็นแหนบรีโวนะฮะ ยาวที่สุดแล้วชั่วโมงนี้นะครับ จับคานขึ้นวาง นะครับ ใช้แหนบรีโวเจาะสะดือให้เลื่อนถอยหลังไปอีกประมาณสองนิ้วนะครับ เพื่อให้ล้อหนีซุ้มหน้านะ ไปโดนซุ้มหลังก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ แล้วก็จับคานขึ้นวางตั้งองศาเพลานะครับผม แหนบรีโวยาวกว่าแหนบจี๊ปอยู่สี่นิ้วอะไรเกิดขึ้นแล้วครับ ตรงเตงตีถอยหลังนะฮะ เราก็มีแผนที่จะทำตรงเตงสองชั้นอยู่แล้วนะครับ คุยกับทางพี่เอกองศานะ ก็เลยจัดการสร้างตรงเตงสองชั้นเลยนะครับ ก็สร้างกันแบบ ลองผิดลองถูกดูนะฮะ ลองใส่ดูกันไปก่อนนะครับ ต้นแบบเสร็จก็ลองประกอบดูนะครับ ลองยืดดูก็จะได้ประมาณนี้นะ ไม่ติดซุ้มหน้า ลองยุบดูก็จะถอยหลังมาสองนิ้วนะครับ แล้วก็ยังสูงไปนิดเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ด้านหน้าก็ประมาณนี้ขีดเส้นรอตัด ต้องตัดนะครับ ไม่งั้นแหกหมดแน่นอนนะครับ ทรงก็จะเท่ๆกันไปนะครับ Thailand Rock Crawling ครับผม ดูแบบจากต่างเพศนะฮะ แล้วก็ลอง layout แล้วลองตัดดูก่อน ติดยังไงแล้วค่อยว่ากันนะฮะ ให้มันพ้นๆไปก่อนฮะ ส่วน เฟืองหน้านะ ลองวิ่งดูปรากฏว่าหอนนะครับ ก็เลยต้องจัดการตั้งเฟืองหน้าใหม่นะครับ แล้วก็ไปเทสยืดยุบอยู่ที่ หมูคัสตอมเฮาส์นะครับ ติดตรงไหนจะได้ปาดกันต่อนะครับ ตามภาพนี้เลยนะครับ สนุกสนานกันวันนั้นนะครับ